สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ
นี่ห้ามช่างเลยนี่คือช่างต่อรถเลย
อันนี้ช่างนะช่างพง
ช่างพงเกียร์
ช่างพงเกสซิ่งนะครับ
ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง ช่างกี้มาแนะนำหางกะทิใช่ไหมนี่นะครับทีมงาน
บุมบาม
ไหนไหนไหนบูมบาม
อันนี้ทีมบุมบาม
อ๋อทีมบูมบามนะครับ
กันนั่นแหละ
ก็มาด้วยกันอ๋อ
สองคนยกสบาย
อันนี้ช่างพงคนโน้นช่างพงนะครับ ไหนยกยังไง เดี๋ยว ฮึบโอ้ยโอ้โหเบาจัด
ของเล่นไปเลยอ่ะ เอาลบนี้กันป่ะ
เครื่องลงหรือเปล่า
ค่อยมาเนี่ย
ไอ้ก็นาย
เฮ้ย
อันนั้นคนละ
อันนั้นคนละ อันนี้พี่มา อูอะไรครับพี่อู
แต่ว่าเขามีความลับไง
ผมทำเครื่องที่ช่างติครับ ทำเครื่องที่ช่างติ
ช่างติอ๋อ
แต่รถหน้า
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่คนละโอ คนละโอนะครับ
นี่เหรอ
นี่
นี่ชิวๆต่อเจริญยนต์นะครับช่างติ
ช่างติเขาอยู่ไหนพี่
อยู่บางเลนครับ
บางเลนนะครับ อุด กุญแจสตาร์ทไปด้วยนะ
เขาตัดออกทำไมหรือว่า
เขาอุดไงเขาไม่ใช้
อุดไม่ใช่
อ๋อ
พี่ก็มาจากบางเลน
ผมอยู่อู่ทองครับ
อ๋ออู่ทองครับ
แต่ทำเครื่องที่นู่น
อ๋อนี่นะครับผม แล้วก็ มีตรงนู้นยังมาไม่เยอะนะครับรถยังมาไม่เยอะ
แต่รถต่อนี่
อันนี้เป็น
ทำไมหนุ่มจังอะ
พ่อเจ๊หญิงนะครับนี่สวัสดีครับพ่อครับ
น้ำแห้งยังพ่อ
ยังเลยในนายังชูไม่ถึงเลย
ครับ พ่อพามาที่ซุ้มนะครับมากี่คันพ่อวันนี้
มาสองคันครับของช่องพงคันและของบุญรวมคัน
อ๋อครับไหน สังกัดเจ๊หญิง
ครับผม
คนไหนเจ๊หญิง
หญิงวันดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ FC
ซี นี่เจ๊หญิงใช่ไหมเสื้อดำนี่นะครับ
ไหนเจ๊หญิง
นี่เสื้อดำเนี่ย
ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีก พ่อยืนอยู่นี่นะครับ
มาสองคันใช่ไหมพี่วันนี้สองคัน
มาสองคัน
ในสองคันนี้นะครับ
มาสองคัน
มิตรภาพครับวิ่งกัน
ครับ
วิ่งเล่นกันสนุกสนุกครับ
ครับมีรถมาอีกไหมพี่
ฮะ
มีรถมาอีกครับ
จะมีมาเรื่อยๆ
ครับ
มี บ่ายๆยิ่งบ่ายก็ยิ่งเย็นอ่ะมันจะมากันเย็นๆนะส่วนใหญ่
ครับ
เอาละ
เกือบ จัดไป
ไอ้รุ่นนี้ใช้ไฟแช็กเหรอกดติด ช่วงนี้
ทีเดียวนะ
ฮึบ เอ้ยกินไฟทีเดียวติดเลย ไป อันนี้วอร์มเครื่องก่อนนะครับ
ป๋าขับเองเลยเหรอ โอ้โห
พอขับเอง
ป๋าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้โห สุดยอด40ต้นๆนะครับยังแข็งแรงอยู่
ปีหน้าก็กินเงิน
<laughs>
หมดเกษียณแล้ว
พ่อเจ๊หญิงนะครับ
ป๋าขับเองนะครับ
ฮึบ เฮ้ย แน่ โอ้โห อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับโอ้โหวิ่งน้ำบานเลยอ่ะ อันนี้อยู่ในช่วงตอนซ้อมนะครับ โอ้ แรงมาก โอ้ป๋า โหดแท้ อันนี้ของ ช่างจักรนะครับ
นี่คือพี่แจ็ค
ใช่
เจ้าของฉายา9นิ้ว <laughs> อาราพี่เอ9นิ้ว
<laughs> เดี๋ยวล่ะนี่ของช่างจักรนะครับ โอ้ป๋าแรงจังเลย โอ้ย อึ๊บ มาแล้ว ช่างจักร7 นิ้วนะครับ รับต่อขุบด้วยนะครับ ขุบย่ำนาขุบซิ่ง โอ้โหดูฝาดิ โอ้โห อ้าว มาแล้วนะครับ ช่างจักร7 นิ้ว กับสังกัดเจ๊หญิงนะครับโอ้ โอ้ยเหมือนจะไม่จอดเลยอ่ะ อยู่ในช่วงกำลังลองนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆน่าจะรถมาเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้มาเพิ่งไม่กี่คันนะครับผม